สวัสดีครับ วันนี้ ได้นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหม มาให้ชมและศึกษาร่วมกันนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรงองค์นี้นะฮะก็เป็นพระยุคปลายนะครับ แต่เส้นสายต่างๆค่อนข้างจะใหญ่โตนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้มเส้นฐานนะฮะ ก็เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ซึ่งทำออกมาเป็นลักษณะที่มีความใหญ่โตนะครับ ด้านหน้านะฮะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็มีค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ผิวพรรณก็เป็นผิวที่เป็นหางกระเบนนะฮะเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เส้นสายต่างๆนะฮะก็มีรอยปริรอยแยกนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นนะครับ องค์นี้ เส้นซุ้มช่วงนี้ก็ขาดนะฮะแล้วก็ ช่วงหัวไหล่ตรงนี้ก็ขาดนะครับ ก็นำให้ดูกันนะว่าพระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ที่เยอะ ก็จะมีเส้นที่ขาดแบ่งแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะฮะ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็มีเว้ามีโค้งไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดนะฮะตามขอบก็มีปูนงอกขึ้นมานะครับก็เป็นลักษณะแบบที่เราเห็นนะฮะ ตาวัดเป็นสีน้ำเงินนะฮะ น้ำเงินออกม่วงม่วงนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของตาวัด พื้นผิวก็มีลักษณะของผิวหางกระเบน ด้านข้างนะฮะ ลักษณะของขอบก็เป็นลักษณะของ การตัดขอบด้วยมือนะฮะ ตามรอยปริรอยแยกก็มีขี้กุลงไปฝังติดอยู่ ดูภาพด้านซ้ายนะเราจะเห็นอกองค์พระนูนเด่นงดงามนะฮะ หัวไหล่คมชัดหน้าอกสูงนะฮะ พระบาทซ้ายเห็นชัดเจนนะครับ ฐานสิงห์ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะฐานล่างสุดก็งดงามนะครับ ส่วนด้านขวานะฮะพระอุระก็นูนเด่นแต่หัวไหล่ซ้ายขาดหายไปนิดหนึ่งนะครับ มีเส้นชายจีวรปรากฏให้เราเห็น ฐานสิงห์ก็เป็นเส้นใหญ่นะฮะก็เป็นลักษณะของพระที่อยู่ ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ผิวพรรณก็เป็นผิวหางกระเบนชัดเจนนะครับ มาดูด้านหลังองค์นี้นะฮะก็มีลักษณะของการงอกของปูนตามพื้นผิวนะฮะ เส้นของน้ำหมึกก็ปั๊บได้เรียบร้อยดีแต่คนปั๊มไม่ค่อยจะปราณีตนะฮะไม่ได้ปั๊มตรงกึ่งกลางนะครับ ด้านหน้านะฮะ ก็มีลักษณะของพระสมเด็จยุคปลายนะฮะก็คือเราจะเห็นพระบาทซ้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ แต่บังเอิญด้านบนตัดชิดไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ทำให้เห็นไม่ชัดเจน จิโกะก็จับติดพองามนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงว่าจะ มีสภาพแบบไหนนะครับ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกระขยายสูงนะฮะถ่ายเห็นถึงผลึกแขนไส้ที่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นภาพด้านหลัง อันนี้เป็นลักษณะของน้ำหมึก ที่ปั๊มติดนะฮะ ผิวผิวเป็นผิวหางกระเบนนะฮะ ลักษณะของผิวที่เรามองจากรูปภาพ ที่ถ่ายด้วยกล้องธรรมดาก็มองไม่เห็นนะฮะต้องดูด้วยกล้องกระขยายสูง แบบนี้นะครับ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพของเจดีย์ของตาวัดนะฮะ อันนี้ก็เป็น ลักษณะของตาวัดนะครับ ตาวัดก็มีปูนงอกขึ้นมาทับนะฮะ ที่เราเห็นขาวๆแบบนี้นะ ด้านบนนะฮะก็มีการงอกของปูน ผิวพรรณ ก็เป็นผิวหางกระเบนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของ ขี้กรุนะฮะ มีทั้งกิ่งไม้ก้านไม้ ขี้ฝุ่นขี้ผงขี้ดินขี้ทรายนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของแขนนะฮะ ภาพนี้ก็เช่นเดียวกัน ถ่ายให้เห็นถึงขี้กรุนะฮะ อันนี้จ่อถ่ายในลักษณะใกล้ๆจะเห็นภาพประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นผลึกแคนไซต์นะฮะ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านซ้าย จะสังเกตเห็นว่าเนื้อของเส้นซุ้ม จะมีลักษณะการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนสูงๆต่ำๆนะครับ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวา ผิวด้านในเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ส่วนเส้นของซุ้มก็มีลักษณะการเซตตัว ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านซ้าย เนื้อพระมีรอยแตกตามธรรมชาตินะครับ ภาพนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวา อันนี้เป็น ขี้กรุนะครับ ภาพนี้เป็นฐานสิงห์นะฮะ ตรงนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาติ เส้นสายเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ หัวฐานสิงห์ด้านขวานะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่า ขวานะฮะ ตรงนี้เป็นลักษณะของพระบาทซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ผิวพรรณมีรอยแตก เยอะนะครับ ภาพนี้เป็นวงแขนนะฮะ ตรงนี้เป็นหน้าท้อง ที่กุลงไปเกาะจับติดตรงบริเวณซอกแขนนะฮะ พระอุระหรือหน้าอกก็มีความงดงามนะฮะ เนื้อก็เป็นก้อนเป็นก้อนมีการเซตตัว เสียดายที่หัวไหล่ซ้ายหายไปนะครับ พระเกศยาวไปจรดซุ้มนะครับ พระพักก็มีรอยแตกนะฮะ เนื้อก็มีลักษณะการเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระองค์จริง ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะฮะ เริ่มจากใบหน้า แล้วก็ไล่ไปที่พระเกศนะครับ ดูเส้นซุ้มด้านบนนะฮะ เส้นซุ้มฝั่งซ้าย ลักษณะ ที่ธรรมชาติที่เกิดขึ้น ถือว่าโอเคเลยนะครับ พื้นผิว ก็เป็นลักษณะของ หางกระเบนนะครับ ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมา ต่างวาระกัน งอกก่อนก็สูงกว่างอกทีหลังนะครับ หลุมบ่อแบบนี้เกิดจากธรรมชาตินะฮะ อันนี้ก็เกิดจากธรรมชาติที่นะฮะ เส้นซุ้มช่วงนี้ขาดหายไปนะฮะ เนื่องจากการเก็บพระในเจดีย์อาจจะเก็บไว้แบบซ้อนๆกัน เก็บแบบไม่ละเอียดนะฮะ ทำให้พระเสียหาย หลุมนี้ก็เกิดจากธรรมชาตินะครับ เนื้อในจริงๆเป็นสีขาวนะฮะ อันนี้ก็เกิดจากธรรมชาตินะครับ เส้นซุ้มฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน ที่กรุก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับติดนะฮะ กิ่งไม้ใบหญ้า ขี้ฝุ่นขี้ดินขี้ทรายนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ แล้วก็ หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังกันนะฮะ เป็นดูตรงด้านบนขององค์พระนะฮะ จะให้ดูการงอกของปูนตรงขอบนะครับ มาดูตรงผิวก็มีลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินม่วงนะฮะ บางส่วนก็มี ปูนงอกขึ้นมาทับ ที่เราเห็นสีขาวๆแบบนี้เป็นลักษณะของผลึกแคนไซต์นะครับ ผลึกแคลไซต์เกิดขึ้นมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นผลึกแคลไซต์นะชุดนี้นะครับ ผิวก็เป็นผิวของกระเบน เดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ พระพระองค์นี้เป็นพระแท้พระที่เก่าถึงยุค น้ำยาที่ที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเป็นเม็ดกลม บน องค์พระนะครับ แต่ถ้าเป็นพระ ที่ทำใหม่ พระปูนปลาสเตอร์ พระเรซินนะฮะ น้ำยาที่เราหยดลงไป ก็จะ กระจายหายไปไม่เกาะเป็นเม็ดกลมนะครับ ตอนนี้เรากำลังลงไปดูนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง น้ำยา เช็คอายุแคลไซต์นี่นะครับ สามารถทำเองได้นะครับก็คือ ใช้น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำสี่ส่วนนะครับ เขย่าเขย่า ก็สามารถ นำมาใช้เช็คอายุแคลไซต์ได้นะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงที่หยดน้ำยาแล้วนะฮะ ปรากฏว่า น้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลม แล้วก็ฟองอากาศขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปและเช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้าต่อนะฮะ มาดู เส้นสายส่วนบนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เส้นสายส่วนที่สูงหรือส่วนบนก็คือพวกเส้นฐาน หน้าอกเส้นแขนนะใบหน้านะครับ ถ้าองค์นี้มีรอยแตก ตามธรรมชาติทั้งองค์ ก็ถือว่าเป็นลักษณะของพระ ที่ทำด้วยปูนเปลือกหอย และเกิดการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อันนี้เป็นเส้นของฐานสิงห์นะฮะ ยังก็ยังเห็นรอยแตกอยู่นะครับ องค์นี้ถ้ามองในแง่ของความ คลาสสิกในแบบฉบับของพระสมเด็จ บางขุนพรหมนะครับ เราก็ ถือว่างดงามคลาสสิกนะครับ ถึงแม้จะมีเส้นสายที่ขาดที่แหว่งไปบ้าง แต่ก็ชดเชยด้วยความเป็นธรรมชาตินะฮะ อันนี้เป็นเส้นของหัวเข่าซ้ายนะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ตรงนี้เป็นหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ วงแขนก็วางเป็นธรรมชาติงดงามนะครับ ที่กุลงไปเกาะจับติดนะครับ หน้าอกก็มีการเซตตัว ใบหน้าก็งดงามเป็นเอกลักษณ์นะฮะ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่ งดงามคลาสสิกในแบบฉบับของพระสมเด็จ กรุใหม่ บางขุนพรหมนะครับ ก็นำมาให้รับชมกัน เป็นการศึกษานะฮะเราเน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเป็นหลักนะฮะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของเส้นสาย ตำหนิพิมพ์ทรงนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ